สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับฮานอยเฉพาะกิจของวันที่ 20 มิถุนายน 2567 นะครับฮานอยก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรื่นรมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยเมื่อวานนี้หลุดนะ ให้8กับ9มา0 5005มา0นะครับ8กับ9มา0ความจริงอาจารย์ก็เลข3ตัวนั่นแหละ7 8เอ้ย8 9 0นะครับแต่เลือกเอา8กับ9มันเลยมา0เลยนะครับประมาณนี้นะครับ สู้กันต่อนะครับสู้กันต่อนะ วันนี้ก็มีอะไรบ้างก็มาชมกันเลยนะครับวันนี้นะครับ ฮานอยเฉพาะกิจวันที่ 20 นะครับมิถุนายน 2567 นะครับ7กับ8นะวันนี้นะ7กับ8อย่ามา5กับ6ล่ะ7กับ8มันมี5 6ด้วยนะ มาจับคู่กันคราวนี้5 7 5 8นะครับ5 7 5 8 6 7 6 8นะครับ3 7 3 8 4 7 4 8นะครับแบบนี้นะครับ3 4 5 6นะจับคู่กันไปเลยนะครับใครชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับตามนี้นะครับ เด่นอยู่ข้างบนนะ7กับ8นะครับขอฟันธงที่7นะ7ตรงนี้นะครับตามนี้ส่วนข้างล่างคือชุดวินใครชอบก็จัดไป7 5กับ6นะ5กับ6ขอฟันธงที่7นะครับ7ตามนี้นะครับ ส่วนคู่ของเขาขอเลือกที่5กับ6นี่นะนี่นะครับ5กับ6นะ ท้ายๆเนี่ยเอา5กับ6ก็แล้วกัน ครับ5กับ6นะครับตามนี้นะครับชนชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับขอเลือกที่7นะ7นะครับส่วน5กับ6จะมาไหมคู่กัน ถ้ามันเลย ข้างหน้าก็คือ5กับ6ล่ะมานี้นะครับครับ จดเอาครับเรียบร้อยแล้วฮานอยเฉพาะกิจออก4 โมงเย็นนะครับทุกวันทุกวันนะครับช่อง VIP tammada ก็มานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ร่วมรวมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีนะครับไม่เจ็บไม่จนนะครับ มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับเฮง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 ครับ ครับ ครับตามนี้นะครับ สวัสดีครับ